สวัสดีค่ะ FC ช่องอุ๊ชิตับ Channel นะคะ วันนี้เรามาขึ้นเขาพนมนะคะ ดูช้างตัวใหญ่ เนี่ยช้างตัวใหญ่ เนี่ยพวกยายๆเด็กๆเขาขึ้นเขาพนม เขา วัดบ้านพนม บันไดเป็นร้อยๆขั้นเลยค่ะ ตามพญานาคมาเลย เนี่ยตาม วัดเก่าแก่บ้านพนม นี่เรามาทำบุญบ้านพนม นี่ขึ้นไปที่พระองค์ใหญ่นะคะเดี๋ยว นู่นทางนู้นข้างล่างวิวทิวทัศน์ ข้างล่างมีน้ำ เนี่ยภูเขาบ้านพนม นี่ พวกยายๆบอกว่าหอบแล้วค่ะขึ้นมา
อย่าวิ่งห้ามวิ่งลงนะ
บ๊ายบาย ยังไม่ไปลูกยังไม่ไป
อย่าวิ่งนะ
นี่ขึ้นมาแล้วก็มาเจอ พระองค์ใหญ่นะคะนี่ เอาไปไหว้พระกราบพระค่ะ นี่ก้อนหิน วิวทิวทัศน์ ข้างล่างก็เป็นทุ่ง นาหนองน้ำค่ะเต็ม สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้มาทำบุญให้คุณยายยินนะคะ ที่วัดบ้านพนม ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ